3 ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ในการที่จะไปเพิ่มจำนวนต้นยางที่จะปลูกให้มากขึ้น เพราะว่ามีพื้นที่น้อย ทำอย่างไรในพื้นที่น้อยๆ 2-3 ไร่ ถึงจะมีจำนวนต้นที่มากพอที่จะไปกรีดและก็สร้างผลผลิตได้ ใครอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากรู้ตามครูพิสมัยมานะคะ อันแรกก็คือเราจะต้องดูว่าการที่มีจำนวนต้นมากน้อยเพียงใด จะต้องเข้าใจถึงการแข่งแย่งด้วยค่ะ การแข่งแย่งน้ำธาตุอาหารต่างๆนี่จะมีผลมากเลย การที่เราไปปลูกต้นยางมากเกินไป หนาแน่นมากเกินไป เขาจะแข่งแย่งกันค่ะ รู้ไหมคะว่าจำนวนต้นยางสามารถปลูกได้ไม่เกิน 100 ต้นต่อไร่ค่ะ อันนี้เป็นจำนวนต้นที่พอเหมาะ การที่จะปลูกต้นยาง 100 ต้นต่อไร่ เราสามารถเลือกระยะปลูกได้ อย่างเช่น ระยะ4คูณ4เมตร ก็คือระยะระหว่างแถว 4 เมตร แล้วระยะระหว่างต้น 4 เมตร จะได้จำนวนต้นยาง 100 ต้นต่อไร่ เป็นระยะปลูกที่ดีสำหรับต้นยาง แต่ว่าคนกรีดยางจะไม่ชอบ เพราะเขาเดินไกลค่ะ เขาจะต้องเดินจากต้นหนึ่งไปกรีดต้นหนึ่ง เดินตั้งระยะทางตั้ง 4 เมตร อันนี้เป็นการเพิ่มเวลาในการกรีดยางค่ะ และสำหรับระยะปลูกยางต่างๆ อย่างเช่น ระยะปลูกยาง7คูณ3เมตร มีจำนวนต้น 76 ต้นต่อไร่ อันนี้เป็นระยะปลูกที่เหมาะสมทุกพันธุ์ยาง แต่ถ้ากรณีที่เรามีพื้นที่น้อย เราจะเพิ่มจำนวนต้น เราก็สามารถที่จะปลูกยางระยะระหว่างแถว 7 เมตร หรือ 6 เมตรได้ อย่าง 7 ปลูกระยะระหว่างต้น 2.5 เมตร อันนี้จะมีจำนวนต้นต่อไร่สูงถึง 91 ต้นต่อไร่ค่ะ หรือถ้าปลูกระยะ6คูณ3เมตร จะมีจำนวนต้นมากถึง 89 ต้นต่อไร่ค่ะ ถ้าจะเพิ่มมากกว่านั้น เราจะต้องดูด้วยนะคะว่าระยะระหว่างต้นจะต้องไม่น้อยกว่า 2.5 เมตรค่ะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นทรงพุ่มเขาจะเบียดกันมาก พอเบียดกันมาก ใบเขาก็จะบังร่มเงา ทำให้ประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงน้อย นอกจากนั้นลำต้นก็จะไม่กลมนะคะ จะเป็นเหมือนกับเป็นเหลี่ยมนะคะ การปลูกระยะระหว่างต้นจะต้องกำหนดไว้ว่าอย่างน้อย 2.5 เมตร หรือ 3 เมตรค่ะ ส่วนระยะระหว่างแถว ถ้าปลูกพืชแซม 7 เมตร แต่ถ้าไม่ปลูกพืชแซมสามารถลดลงเหลือ 6 เมตรได้ บางคนอยากจะเพิ่มจำนวนต้น เป็นระยะระหว่างแถว 6 เมตร ระหว่างต้น 2.5 เมตรได้ไหม อันนี้จำนวนต้นเพิ่มขึ้นมาเป็น 106 ต้นต่อไร่ อันนี้ก็พอหยวนๆได้ค่ะ เพราะเกินมาแค่ 6 ต้น หรือปลูกระยะ5คูณ3เมตร อันนี้ก็ได้ค่ะ จำนวนต้นก็อยู่ที่ 106 ต้นต่อไร่ค่ะ อันที่2ดูที่พันธุ์ยางค่ะ ว่าพันธุ์ยางที่เราปลูกเป็นพันธุ์ยางที่ทรงพุ่มขนาดใหญ่หรือเปล่า ทรงพุ่มใหญ่หมายถึงว่าเราดู เวลาที่ทรงพุ่มเขากางออกมาเนี่ยเราวัดจากปลายข้างหนึ่งไปอีกข้างหนึ่งค่ะทางพุ่มที่ขนาดใหญ่ อย่างเช่นพัน251เป็นพันธุ์ที่ทรงพุ่มขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นจะไปปลูกระยะถี่มากไม่ได้นะคะเขาจะอัดกันแน่นทำให้ใบรับแสงได้น้อย และถ้าเป็นพันธุ์อื่นอย่างเช่น1,600 3904 1408 235 BPM 24อันนี้มีทรงพุ่มขนาดกลาง ก็สามารถที่จะปลูกได้ที่ระยะระหว่างแถว 6 เมตรได้ แต่ว่าเราก็จะปลูกพืชแซมยางไม่ได้ค่ะ อันนี้จะต้องเข้าใจนะคะว่าพันธุ์ยางที่เราเลือกมาปลูกเป็นพันธุ์ที่มีทรงพุ่มขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กค่ะ และอันที่ 3 ก็คือการปลูกจำนวนต้นมากเกินไป เป็นการเพิ่มต้นทุนในการดูแลรักษาสวนยาง ในการดูแลรักษาสวนยาง เราจะมุ่งเน้นว่าดูแลว่าแต่ ดูแลค่าใช้จ่ายต่อต้น อย่างเช่นการใส่ปุ๋ย ต้นยางที่เปิดกรีดแล้วเราก็จะแนะนำให้ใส่ จำนวนครึ่งกิโลกรัมต่อต้น เห็นไหมคะว่าการที่มีจำนวนต้นมากก็จะเป็นการเพิ่มค่าใช้จ่าย และก็นอกจากนี้ว่าการที่เพิ่มจำนวนต้นมากๆ มีต้นที่ให้ผลผลิตมาก แต่ว่าผลผลิตต่อต้นจะน้อย เนื่องจากว่าต้นยางเขาแข่งแย่งกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือการเพิ่มจำนวนต้นมากๆทำให้ต้นยางเกิดความเครียด ทำให้คุณภาพของยางที่ได้ออกมาก็จะไม่ดีค่ะ เขาจะปลดปล่อยอนุมูลโลหะออกมาทำให้ยางที่ได้มาเนี่ยความยืดหยุ่น ความเป็นอิลาสติกเขาลดลงนะคะ เขาจะไม่ การดึงออกไป แล้วก็ให้กลับมาที่เดิมเนี่ยเขาจะมีน้อย ก็ทำให้เกิดยางย้วย เราเรียกว่ายางตาย เป็นยางที่เสื่อมคุณภาพ นี่แหละค่ะจะต้องคำนึงด้วยนะคะ ว่าเราจะปลูกยางที่ระยะไหนดี ถ้าใครเห็นว่าข้อมูลนี้ดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดไว้ในรายการโปรด เพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ หรือถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริง สามารถที่มาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยาง ให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะ เป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลย อยากจะนำเอาประสบการณ์ทั้งจากการทำงาน และการทำสวนยางเองมาช่วยเหลือเพื่อนๆชาวสวนยางให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์ หรือกดที่กล่องข้อความบอกว่าสนใจแล้วมาเรียนรู้ด้วยกันค่ะ ครูพิสมัยจะให้ราคาพิเศษสำหรับ 10 คนแรกที่จองเข้ามานะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ มาเรียนรู้กับครูนะคะ แล้วก้าวกระโดดจับเงินล้านกันดีกว่าค่ะ